คำเตือนนะคะ สื่อวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเสียงที่ค่อนข้างทำลายโสตประสาทหู แค่นี้แหละเฮีย กูมาเตือนเฉยๆ มิจิโกะ หญิงสาวเต้นกินรำกินจนได้ผัวฝรั่ง นามไมเออร์ ด้วยภาระหน้าที่ที่รัดตัว เป็นเหตุให้สามีของเธอจำต้องจากไปยังแดนไกล โดยที่ไม่รู้เลยว่า การพลัดพรากจากกันในครั้งนี้ จะไม่มีการได้กลับมาพบกันอีกแล้ว นี่ก็เพราะมิจิโกะได้หายตัวไปในม่านหมอกปริศนานะครับ ก่อนที่สามีของเธอจะกลับมาเพียงหนึ่งอาทิตย์ ฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมว่าพล็อตเรื่องมันคุ้นๆนะมัน มัน มัน มันเหมือน เหมือน เหมือนเคยดูที่ไหนวะ ที่ไหนวะ จำไม่ได้วะ หนึ่งใน hunter ของเกม Identity ไฟพี่ไฟเออเหรอหนึ่งใน hunter ของเกม Identity ไฟ เกอิชาผีเสื้อสีแดงจะออกบินล่า Survivor มานัดต่อนัด เธอสามารถแปลงร่างได้โดยในร่างที่สะสวยจะเดินไวกว่าปกติ ส่วนในร่างที่น่าจะเผยออกมาเมื่อทำการโจมตีหรือใช้ skill แล้วก็เดินช้าลงด้วยนะ
Oh my god!
โดย ability ที่สามารถ blink พุ่งมาติดตูดเหล่า Survivor ได้อย่างรวดเร็ว ส่วน skill สองก็เออ ก็แค่บินขึ้นไปแล้วก็ส่อง Survivor จากมุมสูง ซึ่งได้รับการยืนยันจากผู้เล่นหลายๆคนแล้วว่า ไร้ประโยชน์สัตว์มึงคิดดูดิ คือคือคือมึง บินอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วมันวิ่งมาช่วยเพื่อนอ่ะมันก็กดมองหน้ามึงเนี่ย มึงก็ไม่สามารถพุ่งได้ใช่ปะจังหวะที่มึงกำลังจะแบบลอยลงมาเนี่ย มึงมึงลอยช้าชิบหายเลยมึง เซอร์มึงช่วยเพื่อนไปแล้วไอ้ห่าไม่ทันกินหรอกเอาจริงๆผู้พัฒนาเกมมึงช่วยเปลี่ยน skill สองเป็นแบบแบบ แบบอุปกรณ์เสริมอาวุธแบบโจ๊กเกอร์อะแบบ เอาให้มัน พัดเกอิชามันยาวขึ้นหน่อยอะแบบนั้นจะดีมากเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผู้เล่นเกอิชาประสบปัญหาพัดสั้นเหลือเกิน ไม่ยาวใหญ่แข็งอึดทนเหมือนคนอื่นๆเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ใช่ละคือประเด็นคือพัดมัน สั้นไปนิดนึงอ่ะ มันก็ไม่นิดหรอกไอ้เหี้ย แต่ก็นะด้วยความที่มี skill พุ่งๆแล้วเนี่ยการจะมีระยะโจมตีที่ไกลก็คงจะไม่สมดุลเท่าไหร่
Okay.
แต่มันก็มีอยู่นะไอตัวที่มีสรรพคุณแบบนี้เนี่ย ไอไอเหี้ยเนี่ยแม้ว่าจะมี skill blink ระยะไกลแต่ตัวเกมก็ออกแบบ option มาคุมสมดุลไม่ให้โกงเกินไปด้วยการที่เราผู้รอดชีวิตสามารถกดปุ่มมองหน้าที่ขึ้นมา เพียงเท่านี้มิจิโกะก็จะเขินอายจนต้องเอาพัดปิดหน้าตัวเอง แล้วก็เดินช้าลง <laughs> รวมไปถึงทำให้การพุ่งหยุดชะงักอีกด้วย
Huh?
ฮะ แค่แค่มองหน้าเนี่ยนะมึง ทำไมอ่ะมึงเขินอายเหรออ่ะหรือมองหน้า หรือโดนมองหน้าแล้วมึงมีอารมณ์จนทำอะไรไม่ถูก มัน มัน มันอีกเรื่องหนึ่งถ้าเราว่ากันด้วยการเอาตัวรอดจากเกชาแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผม
Really, nigga?
โดยเฉพาะการจุกระยะประชิดเพียงแค่คุณหาจังหวะวิ่งสวนกระแสกับทิศทางการตีของคุณแม่ การจังหวะง้างดีๆนะเว้ย หรือไม่ก็วิ่งวนๆรอบตัวเธอดังพิธีบูชายัญด้วยใบพัดที่สั้นจุดจูรับรองตีไม่โดนหมุนจอไม่ทันกันเลยทีเดียว
One, two, three, four.
เพียงเท่านี้หัวของฮันก็จะลุกไหม้ในทันที สั้นยิ่งกว่าหำชายไทยก็ระยะตีเกชานี่แหละสั้นจนโดนแม่งจุกยับยับแล้วเนี่ยมึงมึงมึงดูมึงดู มึงดูมัน เอ๊ะข้อเสียใหญ่ๆของเกชาก็คือชุดที่คุณแม่แต่งองค์ทรงเครื่องมาเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอุปสรรคในการล่าระยะประชิดสัสๆแม่งบังเฮี้ยเฮี้ย กูมองเซอร์ไม่เห็นแล้วเนี่ยมึงมึง มึงไปถอดชุดออกก่อนไปแล้วค่อยมาล่านะ ระหว่างที่อยู่ในสนามแห่งการไล่ล่า เธอก็มาจะทำบทเพลงอยู่ตลอดเวลาอย่างมีอารมณ์ที่แช่มชื่น ตรงกันข้ามกับหัวของผู้เล่นที่คลุกรุ่นไม่สบอารมณ์กับระยะการตีของเธอไอ้เหี้ยทำไมมันตีไม่โดนวะ มึงทำเพลงอ่ะพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยแม้จะมีอุปสรรคในการเล่นเพียงใดแต่ขอรับรองไว้ตรงนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกเอามากๆผีเสื้อสีแดงที่พร้อมจะโบยบินหยิบยื่นความตายมาให้แบบหายใจลดต้นคอชื่อของมันคือ เอ่อเอ่อ เอ่ออืม กูกำลังสับสนว่าจะใช้ชื่อเกชาหรือว่า มิจิโกะดีอืม เกชาแล้วกัน ชื่อของมันคือเกอิชาอ่ะ สำหรับเซอร์ท่านใดนะครับที่ถูกเธอเชื้อเชิญให้มานั่งพักผ่อนที่ Rocket Chair เนี่ย ก็ไม่ต้องห่อเหี่ยวใจไปเพราะมิจิโกะมีบริการระบำเกอิชาสวดส่งดวงวิญญาณของท่านให้ได้ทัศนากันอย่างเพลิดเพลินบันเทิงใจก่อนตายกันเลยทีเดียว อืมอืมอืมอารมณ์ไหนวะเนี่ย สวัสดีครับผมไปเมธนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเอ่อ Identity ไฟว์ นะครับ โปรเจกต์ต่อไปเกี่ยวกับ Identity ไฟว์ เนี่ยผมว่าจะทำเป็นเอ่ แปดวีสอง Identity ไฟว์ นะ ก็ ก็คงจะได้ทำเร็วๆนี้นะครับ แต่ก็คงจะต้อง ลงหลังจากคลิป อาร์ โอ วี คลิปถัดไปก่อนนะ ก็จะทำสลับกันนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี แล้วก็ Identity ไฟว์ นะครับ นี่กูว่ากูจะทำ พับ จี ด้วยเนี่ยเหี้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พับ จี นะ แล้วก็บาบาบาเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ลงคลิปเว้นช่วงอาทิตย์ ทุย เว้นทุย ลงคลิปเว้นช่วงหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะ ก็ช่องผมก็ มันต้องใช้ เวลาใช้ อะไรหลายๆอย่างในขั้นตอนกระบวนการผลิต คลิปนะครับ กว่าจะได้เป็นคลิป คุณภาพแบบนี้นะครับ มันนานชิบหาย ก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะครับ นะ ลงคลิปเว้นช่วงหนึ่งอาทิตย์ นะ สวัสดีครับ